สวัสดีค่ะ มีข่าวของนายกรัฐมนตรีมานำเสนอ นายกแพทองธารเข้าเยี่ยมญาติผู้ประสบภัยตึกสตง.ที่ศูนย์พักคอย ให้กำลังใจยืนยันช่วยเหลือเต็มที่พบคนใช้บริการมากกว่า 60 คน ทุกคนต่างยังรออย่างมีความหวัง เมื่อเวลา 9:40 น.วันที่ 2 เมษายน 2568 ที่ศูนย์พักคอยญาติผู้ประสบภัยข้างห้างสรรพสินค้า JJ Mall ตรงข้ามโครงการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ถล่ม จัดขึ้นโดยสำนักงานเขตจตุจักรรวมกับมูลนิธิกันจอมพลัง นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าเยี่ยมญาติผู้ประสบภัยที่ได้มาเฝ้ารอเพื่อหวังว่า เจ้าหน้าที่จะพบเจอญาติที่ติดอยู่ภายใต้ซากตึกสตง.อย่างมีความหวัง โดยนางสาวแพทองธารสอบถามและให้กำลังใจกับญาติของผู้สูญหายพร้อมบอกให้ทุกคนดูแลตัวเอง อย่าลืมกินข้าวกินน้ำด้วยจะได้ไม่ป่วยและทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ยืนยันจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และได้สอบถามเจ้าหน้าที่ประจำเต็นท์พักคอยว่ามีญาติมาติดตามการค้นหาทั้งหมดเท่าไหร่ โดยรับทราบงานว่าเบื้องต้นมีคนมาลงทะเบียนไว้ทั้งหมด 73 คน ภายหลังกว่า 20 นาทีนางสาวแพทองธารได้เดินทางกลับ โดยผู้สื่อข่าวสอบถามว่าได้พูดคุยกับญาติของผู้สูญหายว่าพอใจในศูนย์พักพิงหรือไม่ นางสาวแพทองธารตอบเพียงว่า ใช่ค่ะได้คุย ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าญาติโอเคหรือไม่นางสาวแพทองธารตอบว่าก็โอเคนะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายในศูนย์พักคอยมีทีมเจ้าหน้าที่ลงทะเบียน และมีสิ่งความอำนวยความสะดวกมากมายทั้งพัดลมเครื่องปรับอากาศเตียงนอนและเครื่องนอนต่างๆ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจำนวนผู้เข้าใช้บริการมีมากถึง 67 คนแบ่งเป็นชาวไทย 44 คนต่างชาติ 23 คน ซึ่งได้มีเต็นท์ให้บริการ 3 เต็นท์โดยให้ผู้ชาย 2 เต็นท์และผู้หญิง 1 เต็นท์ ด้านพลตำรวจเอกอดิตงามจิตสุขศรีที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า ทางนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีการแจ้งว่าจะมาที่นี่ท่านคงอยากมาเช็คการเป็นอยู่เรื่องความสะดวกสบายที่เจ้าหน้าที่จัดให้ภายในศูนย์พักคอยญาติผู้ประสบภัย รวมถึงว่ามีที่พักพอหรือไม่และอาหารการกินเป็นอย่างไรเพราะอยากให้เกิดความมั่นใจว่าไม่มีอะไรขาดเหลือ เมื่อเช้าตนได้แวะเข้ามาทราบว่ามีญาติผู้สูญหายประมาณ 67 ราย ที่เข้าใช้บริการศูนย์และหากขาดเหลืออะไรสามารถแจ้งได้เรื่องจะเข้ามาสู่ศูนย์บัญชาการ ส่วนวันนี้ที่มีการเปิดการจราจรเป็นวันแรกนั้นพบว่ามีความคล่องตัวดี ทำให้ประชาชนดำเนินชีวิตได้ปกติมากขึ้น โดยอาจจะมีอุบัติเหตุบ้างก็ขอให้ประชาชนระมัดระวัง ซึ่งสิ่งที่เราพยายามทำเป็นไปตามขั้นตอนโดยเฉพาะพื้นที่ภายในที่ต้องมีผู้ชำนาญให้คำแนะนำเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ